สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปริมนภา ชาแนลนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าร้านนี่นะครับ พี่น้องเอ้ย อยู่หมองเก่าครับ อยู่ที่เก่านะครับบรรยากาศเดิมๆนะครับ คงไม่เบื่อกันนะครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆครับ อยู่ที่ โต๊ะคัดกรองผู้ป่วยนี่แหละครับ พี่ๆทีมงานก็ทยอยกันมาแล้วนะครับ โต๊ะคัดกรองครับ ขัดเงาเหลี่ยมม่องนะครับ ใช้เหี่ยวแล้วครับ โอ้ อะไรนอน อ๋อ พี่ธนงนะครับ ไปซื้อน้ำยามา น้ำยาปรับผ้านุ่ม นั่งเล่นกับพ่อสองคนนะครับ ตอนเช้าๆมาเมื่อวาน พูดถึงก็มีแม่บ้านโทรมาปั๊บเลย <laughs>
ฮัลโหล
คุณพ่อมาจากอำเภอปักธงชัยนะครับ มาเมื่อวานนี้นะครับ
ฮะ
มากับคุณแม่แล้วก็ลูกสาวนะครับ คุณพ่อนี่ก็เป็น
บ่
กระดูกทับเส้นที่สะโพกนะครับ กระดูกทับเส้นที่สะโพก นี่ครับก็มานั่งเล่นกันตอนเช้าๆครับที่หน้าร้านนะครับ
เฮ้ยสัญญาณ
ที่หน้าร้านนะครับ
เหมือนแวบๆแวบ
นี่ นะครับพี่ๆทีมงานก็เริ่มมาแล้วครับ
ๆไม่ค่อยมีสัญญาณเลย
มากันแล้วหนึ่งนะครับ
บอกเนี่ย
เริ่มทยอยกันมานะครับ นี่ก็เป็น นี่บรรยากาศหน้าร้านจริง ๆ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ นี่บรรยากาศก็จะอยู่กับธรรมชาตินะครับ
เออ
อยู่กับธรรมชาติแล้วเราก็ยังปลูก
โอ้ยก็บอกไปแล้วนะว่าอาทิตย์หนึงถ้าจังไดได้กลับก็ค่อยบอกอีกตัวเนาะ
ผักออร์แกนิกด้วยนะครับมีผักออร์แกนิกด้วย มีผักออร์แกนิกด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ลมวิวอยู่นะครับอากาศเย็นนะครับ
อยู่ใต้เบาะรถ
อากาศกำลังดีครับ
ใช่แหละ
ออกมานั่งเล่นข้างนอกนะครับ
เออวิทยุแล้วก็ไอ้
อยู่ข้างในก็
หมวก
อุดอู้ครับ ก็เลยออกมานะครับออกมา
ใบหนึ่งใบเหลืองน่ะแล้วก็ไอ้รองเท้า
ดูบรรยากาศภายนอกนะครับ หาเวลาทำคลิปนะครับ
บ่รองเท้ายางสวม
หาเวลาทำคลิป
ที่เจ้าซื้อให้ทุกคน
หาเวลาทำคลิปให้ ผู้ติดตามนะครับ ผู้ติดตามได้ดูกันนะครับผม
โอ้ยคือ โอ้ยมันก็ไอ้หัวแต่นั่นเนาะ
ผู้ติดตามได้ดูกันนี่
แล้วก็เบิ่งกัน
ครับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ โอ้ลมเดินครับ
เออมันก็รู้สึกว่าเบาอยู่ รู้สึกว่านั่นอยู่ค่อยเบิ่งว่าไอ้
ลมเดินครับลมเดินนะครับ
นั่นเราเป็นจังได
ได้เลยนะครับ
เออ
นี่นะครับ
ไอ้
อยู่กับธรรมชาติครับผม
ที่
นี่
ใน ก้นกบนั่นก็รู้สึกว่าไอ้
อยู่กับธรรมชาติครับ
มันก็ดีขึ้นนะนอนพลิกโตพลิกหยังก็ง่ายอยู่
เชื่อไหมว่าสถานที่ตรงนี้เป็น
รู้สึกว่ามันง่ายกว่าเก่าอยู่
สถานที่รักษาโรคกระดูกทับเส้นนะครับ
เที่ยกว่าจะปีนได้มันก็โอ้
เนี่ยมัน
กว่าจะโตได้นะ
<laughs> นี่นะครับ นี่เป็นบรรยากาศที่หน้าร้านนะครับ
อืม
นี่แหละครับ ที่ได้ชื่อว่าร้านนวดเพื่อสุขภาพรับใบมานะครับ
อืม
อยู่หน้าร้านก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ในหลายๆท่านที่เคยมารักษาที่นี่อาจจะเห็นแล้วนะครับ
ก็กระเทือนครับผม มารักษาคนนั้น
อาจจะเคยเห็นแล้วนะครับว่า ร้านเป็นยังไงบรรยากาศเป็นยังไงนะครับนี่ ตอนนี้ลมกำลังเย็นนะครับ
ฮะ เออเวลามันมาแล้วค่อยมา
บอกได้เลย
นวดที่ก็ได้แล้ว
บรรยากาศดีมากครับผม บรรยากาศดีมากครับ
หืม
นี่เป็นช่วงเช้าๆอยู่นะครับ ยังไม่มีผู้ป่วยเดินทางเข้ามานะครับวันนี้ก็
โอ้ ต้อง
วันพุธแล้วนะครับ วันพุธแล
เออ้
ว
ต้อง
นู่นครับห้องนวดของเรานะครับ นะครับ
แต่เที่ยมันก็
นี่ห้องนวดของเรา
คิดไปคิดมาก็เออที่เพิ่นให้ไม้มาหยังมาก็
ห้องนวดของเรานะครับ
หลายได้หยังแล้วก็เออพัก
ห้องนวดของเราส่วน ฝั่งตรงนี้นะครับถ้า
ยัง
เขาเดินไปข้างในครับ